สวัสดีครับเพื่อนๆ สบายสบายสไตล์เรา วันนี้เราจะมารีวิวสกินไวโอเล็ต Trigger happy Golden Dragon กันครับผม แล้วก็เราไปกด save รูปกันก่อนเลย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 ไปเพื่อนๆ อวดไปหนึ่งที save รูปไปไปปรับแล้วเราก็จะได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะ เห็นไหม เป็นกรอบโปรไฟล์สีชมพูปะโอเค เราได้จากกิจกรรมนี้นะเนี่ย วงแหวน Extreme อืม ก็ได้แล้ว เจ็บนิดหน่อย แต่ว่าไปดูกัน ว่าหน้าตาเป็นยังไง เราไปเข้าอันนี้เลย โหมดทดลองตัวละครแคมป์ฝึก ไปดูกัน นี่หน้าตาของหน้าตาของ skill เก่าจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
With a bang.
เรามาดูหน้าตาของ skin ใหม่เพื่อนๆ ต่างกันตรงไหนวะ ดู
I'm just too hot to
ย้อมแมวไงเพื่อนๆ ปังปังปัง ผมก็เปลี่ยนสีเห็นไหม จากผมแดงกลายเป็นผม
Let's cap it all off.
เขียว
I'm just too hot. Let's cap it all off with a bang.
ถือ ปืนเหมือนกัน ป่ะ
Sit back and watch the fireworks.
เทสเลย เลือกคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้เหมือนกัน เลย
Let's cap it all off with a bang.
ป่ะ ไปดูกัน จะมัวช้าอยู่ใยแหละเพื่อนๆ บางทีเราก็เล่นไม่เก่งหรอก เราก็แค่เสพ skin มันก็ดูก็มีความสุขว่าเรามีนะ skin นี้เป็นอะไรที่แบบฝังใจมาก อยากได้ตั้งแต่มันออกมาตอนแรกๆเลย น่าจะเป็นเป็น skin แรกนะ ที่มันออกมาเนาะ อัพไว้ก่อนอืม กดไม่ค่อยติดเลย มา ปิด cooldown ด้วย อมตะอะไร cooldown เปิด โอเค มาดูเรามา ดู
This is going to be hot, hot, hot.
ว่าเป็นยังไง หน้าตาเขา อัพไปเลย ก็สวยอะนะ มันเลือก skin ต้องเลือก skin เหมือนกันด้วยดูท่ากิ้งท่าท่ากิ้งยิงท่าแรก โอ้โห
Breakthrough!
ใจเย็นใจเย็นใจ โอ้โห ยิงนี่ยิงปกติเป็นสีชมพูเห็นไหมเพื่อน เฮ้ยไปไหนอีวี บาซูก้า ulti ปุ่มมาเป็นมังกรเพื่อน
I'm a one-woman firing squad.
ๆพูดเยอะเหมือนเดิมอะท่าท่าสอง โยนไปเป็นเป็นเหมือนแบบประทัดตรุษจีนนะเพื่อน มาดูท่า warp กันบ้าง ท่า warp แม่ง โคตรกากเลย มันเป็นตัวแรกอะนะ ของ Extreme อะ มันก็เลยไม่ค่อยนะนี่
The world.
ยิง ปุ้ม แต่ถ้าเป็นใน skill ตรุษจีนมันจะไม่มีมังกรขึ้น ใจเย็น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  เราปรับให้มันชัดกว่านี้ได้ป่าวะ เฮ้ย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 จะโดนบอทฆ่าตาย บ้าไปแล้ว อ๋อ ไม่ได้ออกของ เดี๋ยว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 ไวโอเลตเดี๋ยว ฮัลโหล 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 เฮ้ย เรากดเป็นอมตะไว้เป็นฮิว <laughs> โอ้ถ้ากิ้งยิงก็ อ๋อ เวลาวิ่งจะมีแบบว่ามีแสงแสงด้วยนะ เห็นปะ เดี๋ยวเราให้มันปรับให้มันเข้ามาใกล้ได้อีกหน่อยไหม ทั่วไปอ่ะ นี่ก็ frame rate frame rate สูง อันนี้คือแบบเอาแบบใกล้อ่ะ โอ้ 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 ยิงขึ้นมาพุแตกใส่ตัว นี่ไง ปุ้ม เป็นมังกรเห็นปะ มันก็สวยดีอะนะ เอาจริงปะ โอ้ย ต่อชอบเล่นไวโอเลตนั่นแหละ แล้วก็ท่าตายไหมอยากดูท่าตายไหม เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกับอีก skin เดี๋ยวจะออกไปให้ดูกับ skin ธรรมดานะ ตอนวิ่งมันจะมีแบบเป็นออร่าสีชมพูเห็นไหม แล้วตอนเราเข้าเกมอ่ะ กรอบเราจะเป็นวิบวับวิบวับด้วยนะเว้ย จริง กรอบเราอ่ะ เดี๋ยวไปลองเข้าตอนเข้าเกมให้ดูนิดนึง
Turn the heat.
ยิง ปุ้ม โอ้โห เป็นลูกสีชมพูแบบเต็มๆเห็นป่ะ ถ้าเราดูแบบใกล้ๆเห็นป่ะ สวยงามอร่ามตา ปุ้ม เฮ้ยใจเย็นวี อือหืออ๋อโยนอย่างนี้ก็ขึ้นเหรอวะรูปมังกรเหรออ๋อไม่ขึ้น ขึ้นเฉพาะอันติเพื่อนๆเป็นรูปมังกรเห็นปะ มังกรตรุษจีน ท่าแรกก็กิ้งยิงก็เป็นสีชมพู ยิงปกติก็เป็นสีชมพู อ่ะ เข้าไปลองเข้าไปตายดู เออหมุนหนึ่งรอบ ก็ประมาณนี้เลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะ แต่ขอออกไปเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู กับ skin ตรุษจีนเมื่อกี้สีแดง ไอ้ skin อันนั้นนะใช้ลูกแก้วสีแดงแลกเอา จากกงล้อ ไอ้กงล้อเขาเรียกว่าไอ้นั่นแหละ <laughs> เข้าใจนะกงล้อนั่นแหละก็คือกงล้อ อ่ะทดลองใหม่ ให้ดูตัวนี้ให้เห็นความชัดเจน
Let's cap it all off with a bang.
เนี่ยมันมีออร่าขึ้นมาแบบสวยงามแบบว่าเป็นสีสวยๆนะนะ หมุนตัวที่ลูก อืม สวยขาวผิวเนียน ตรงนี้เป็นสีทองแบบสวยๆ อ่ะดูอันนี้
I'm just too hot to handle.
มันก็เป็นสีทองเหมือนกันแต่มันไม่ออร่าเนาะ อ่ะดู บางคนอยากจะเห็นรายละเอียดให้ชัดไง เพื่อที่จะแบบกูจะเสียดีไหมกับการสุ่มอะไรอย่างงี้ อ่ะไปดู คู่ต่อสู้เหมือนตัวเดิมอะไปมันเลือกมันเลือกไม่ได้
Sit back and watch the fireworks.
ถ้าเลือกสกินเดียวกันมันก็ เห็นไหมมันก็จะ เปลี่ยนหมดเห็นไหมต้องเลือกเหมือนกัน
Let's cap it all off. Sit back and watch the
โอเคไปดู เสียเวลาหน่อยนะ แต่ว่า ขอทำให้มันละเอียดเลย เพราะเวลาต่อแบบอยากจะดูบางทีอยากจะดูคนอื่นเขารีวิวสกินอย่างเงี้ย ไปดูแล้วมันไม่ค่อยละเอียดก็เลยเออทำเองดีกว่า อ่ะกด กดให้มันเต็มๆไปนะ จะได้ปิดๆให้มันไม่รำคาญอ่ะ เรามาดูเปรียบเทียบสกินตรุษจีนดูวิ่งแบบไม่มีอะไรเลยเพื่อนดูดิ โอ้มันแบ่งชนชั้นมากเลยนะดู
Line 'em up.
ถ้ายิงก็เป็นเป็นสีอย่างเงี้ย เป็นสีธรรมดา มันถ้ายิงธรรมดาเห็นไหมแปะ แปะ กิ้งยิง ก็เป็นแบบสีส้มๆ โยนไป แต่ว่ามีแตกเหมือนกัน เรามาดูท่าอันติ ปุ้ม เห็นไหมมัน มันแตกเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มี มังกรเพื่อนดูอ่ะ
Woman firing squad.
ดูระยะนี้ ปุ้ม แบบนี้มันก็ไม่ค่อยเห็นว่ะ ต้องเอาแบบไกลๆแล้วถึงจะเห็นชัดกว่า อ่ะ แบบไกล อืม ยิง
Please die.
ปุ้ม ไม่ต่างกันว่ะ นั่นแหละ มันไม่มีมังกร แล้วก็ตอนวิ่งเนี่ย มันจะไม่มีเม็ดเม็ดออร่าเห็นปะแล้วมันก็จะดูแบบ ไม่ limited อ่ะเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้แหละ นอกนั้นมันก็คล้ายๆกันท่า warp ท่า warp นี่ก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ย เห็นปะ ท่าตาย เออไปดูท่าตายก่อน ท่าตายหมุนหมุน กัน
This is going to be hot.
ยิงฉันเถอะ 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 ยิงฉันสิ ยิงฉันให้ตาย ฆ่าฉัน ฆ่าฉัน เอือเหมือนกัน โอเค ไปละ เดี๋ยวไป ลองเข้า เข้า เข้าตอนเล่นเกมให้ดูว่าแบบ หน้าตาตรงกรอบมันอะ จะแตกต่างจากคนอื่นยังไง ไปดูเพื่อนๆ เร็วๆกันเลย ไปดูนะ เล่นห้าห้าปกติเนาะ ต่อก็เล่นไม่เก่งหรอก แต่จะให้เข้าไปดูตอนตอนที่เข้าเนี่ยเฉยๆ ไม่รู้จะมีคนแย่งเราเล่นไวโอเลตหรือเปล่า ถ้ามีคนแย่งก็แย่นะ จะให้ดูแค่กรอบตอนเข้าเข้าเกมอะ เราต้องรีบกดไวโอเลต เออ ไวโอเลตต้องมา ว่ะเออ
Let's cap it all off with a bang.
สกินใหม่เราต้องเอาดิ เออ
I'm just too hot to handle.
เห็นป่ะ มันจะดูมีออร่าขาวผ่องยองใย กดเร็วๆเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆ ไอตัวคลิปอัดวิดีโอนี้ก็แบบหยุดไม่ได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ ขอโทษที อ่ะ กดดิ เร็วเพื่อนๆรอดูกรอบอยู่ เออ แล้วลืมบอกไปว่าไอ้กรอบที่มันให้กรอบโปรไฟล์เรามา มันก็จะเป็น เป็นสีชมพู แต่ถ้าเป็นกรอบของ อี วี จุดจีนน่ะ ขอเรียกว่า อี วี จุดจีน อี วี จุดจีนแล้วกันนะ V จุดจีนกับ V น้องขาวหมวยสวยอึ๋ม นั่นแหละ เหมือนกันเลย แค่เปลี่ยนสีเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้กระพริบด้วย ถ้ากรอบมันกระพริบนี่มันจะดีมากเลยนะ นี่เพื่อจะให้ดูไอ้นี้เองนะ ตอนเข้าเฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวดู อ่ะ เป็นไง เพื่อนๆดู เห็นเปล่า กรอบเราแตกต่างจากคนอื่นยังไง มีกระพริบกระพริบเห็นป่ะ ดูเป็นสีชมพูกระพริบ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 เห็นป่ะ แล้วก็เขียนว่า extreme นั่นแหละ ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆ ไปแล้ว กับคลิปสุ่ม แล้วก็เป็นการ อันนี้ให้ดูด้วย เป็นการรีวิวสกินให้ดูด้วย โอเคครับ ขอบคุณมาก สบายสบายสไตล์เรา ขอโทษที่คลิปยาวนะฮะ ขอบคุณมากครับ ทุกคนที่รับชมนะ ร่วมลุ้นร่วมเสียวไปด้วยกัน โอเค ไปแล้วฮะ โอ้โห เพื่อนๆ จะมาลองแค่ให้ดูกรอบ เหนื่อยชิหาย เล่นธรรมดานะเนี่ย โอ้ทะเลาะกันในทีม เราต้องเป็นตัวไปประสานนะครับ บอกใจเย็นๆเพื่อนๆ
Sit back and watch the fireworks.
เป็นไงสกินก็แพง ไม่แรงได้ไงใช่ไหมเพื่อนๆ เราต้องใจเย็นๆได้ไหมเราเล่นเกมอ่ะนะ สวยงามไปเลย เอ้า กดสกินทำไมกลายเป็นอันนี้ไปได้ โห เล่นแบบธรรมดาแบบ diamond ก็ยากเหมือนกันนะ ปกติเราก็ไม่ไม่แบบแบบ diamond อะไรอย่างขนาดนี้ เห็นปะมันจะไม่มีออร่าเห็นไหมเพื่อนๆ เออ late game มาก ดูดิเล่นกี่นาทีเมื่อกี้เนี้ย ล่อไปกี่นาทีน่ะ ยี่สิบห้านาที เกมหนึ่งยี่สิบห้านาที บ้าไปแล้ว นี่เป็นไวโอเลตสายอะไรเนี่ย ไวโอเลตสายสาย assist ดู ดูอารัมเลย เอ้ยไม่ใช่ อิลูเมียดิ โห ล่อไปแบบสามสิบสามตัว คิดดูว่า rate เท่าไหร่ ยี่สิบห้า เพื่อนๆ เหนื่อยมาก ก็สนุกดี นะ skin ก็สวยงาม มันระดับแบบเป็นพวก diamond อะไรอย่างเงี้ยนะ คนนี้เก่ง ไอ้ฝั่งนู้นน่ะ โอ้โห ใช้ได้อยู่ ประมาณนี้ไปละ สวยดีนะ ให้ดูทั้งเอฟเฟกต์ตอนจบหรือตอนนั้นไม่ได้อวดว่าเล่นได้ เอ็ม วี พี หรืออะไรนะ ให้ดูตอนที่เวลามันขึ้นมาชนะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ ต่อก็เพิ่งเคยครั้งแรกเหมือนกัน ไปแล้วไปจริงๆแล้ว คุ้มนะ skin เนี้ยบอกเลย เมื่อก่อนออกมาให้สุ่มตอนแรกๆหลายพันนะเว้ย โดนเยอะนะ อาจจะแบบหลายพันถึงขั้นเกือบถึงหมื่นก็มี อันนี้มาเสียไม่ถึงหนึ่งพันนะเพื่อนๆคิดว่าคุ้มปะล่ะ ก็คุ้มนะ ไปละ ไหนๆก็ไหนๆละ ให้มาดูกรอบกันว่ามันแตกต่างกันยังไง นี่ อันนี้คือกรอบของ e Violet ตรุษจีนนะเป็นอย่างนี้ แต่กรอบของ Violet ที่มันเป็น limited เขาว่าเป็นชื่อแบบนี้ที่รัก เอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย ติดคำว่าที่รัก งั้นเพื่อนๆก็เป็นที่รักของต่อด้วยแล้วกัน นี่กรอบ Violet Trigger Happy Golden Dragon ก็จะเป็นสีชมพู ถ้าเป็นกรอบตรุษจีน ที่แรกจากลูกแก้วก็จะเป็นแค่นี้ แตกต่างกันแค่นี้ มันไม่มีกระพริบอะไรนะ อ่ะถ้ามันเป็นแบบกระพริบมันก็จะเป็นพวกของ value เพื่อนๆ ไอ้ที่เติมก่อนได้ก่อนเห็นไหมมันจะเป็นกระพริบกระพริบอย่างนี้ เออ แตกต่างกันแค่นี้ อืม กรอบอย่างนี้ดีกว่าเยอะเลยต้องเสียหลายพันอ่ะกว่าจะได้กรอบแบบเนี้ย คือต้องเติมในเวลาที่กำหนดภายในหนึ่งอาทิตย์หรืออะไรนี่ ก็กรอบเราก็กระจอกเหมือนเดิม <laughs>